คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะดิฉันต๊อสถานิการจนะมณีเสถียรค่ะกับเรื่องราวดีๆโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coin Corporation นะคะในทุกวันค่ะเราก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะในเครือบริษัทผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมานำเสนอกับคุณผู้ชมด้วยนะคะพร้อมทั้งแขกรับเชิญพิเศษของเรากับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะคุณจันประภาประเสฏฐานนท์นะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์และคุณสิริกรศรีล่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ผลิตภัณฑ์แรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยนะคะนั่นก็คือ B-Mix ผลิตภัณฑ์ B-Mix คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคุณจันประภาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ จะช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมน ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกาย ตรงนี้เราคัดสรรสมุนไพรจีนและไทยมารวมกันนะคะ
อืม ค่ะ
เราคัดสรรอย่างดีที่สุดแล้วจนออกมาเป็นบีมิก
ค่ะสำหรับการปรับฮอร์โมนของผู้หญิงโดยเฉพาะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง
ใช่ค่ะ
นะคะตัว B-Mix เนี่ยเป็นสมุนไพรไทยแล้วก็จีนด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างและแต่ละตัวนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ก็จะมีตัวหล่อฮั่งกล้วยนะคะ จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็จะมีตัวหม่อนค่ะ ช่วยในเรื่องของการหมุนเวียนของเลือด อ่า แล้วก็จะมีเป็นเกสรบัวหลวง ช่วยในเรื่องของคอลลาเจน ตัวนี้จะช่วยลดสิวฝ้ากระให้กับคุณผู้หญิงเลย
อืม
แล้วก็จะมีเป็นตัวถั่งเช่าค่ะ จะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสมุนไพรอีกหลายๆตัวค่ะ ซึ่งอยู่ในบีมิกเป็นตำรับเลยกว่าสามสิบชนิด
ค่ะ รวมกันแล้วเป็นตำรับที่เหมาะกับคุณผู้หญิง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีความพิเศษแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของผู้หญิงทั่วๆไปยังไงคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ตามท้องตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ค่อนข้างเยอะค่ะจุดเด่นของ B-Mix คืออะไรคะ
อ่าตัวบีมิกเนี่ยที่เด่นก็คือจะมีเกสรบัวหลวงค่ะ ที่ส่วนมากผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดจะไม่ค่อยมี จะช่วยเสริมสร้างเกี่ยวกับคอลลาเจน ผู้หญิงอายุ สามสิบ กว่าๆเนี่ยคอลลาเจนจะเริ่มไม่ทำงานแล้ว เราก็ต้องหาอาหารเสริมหรือว่าหาอะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้คอลลาเจนทำงานได้ดีขึ้น
อืม
ทำให้ร่างกายมีความเต่งตึงไม่หย่อนยานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวตัวปัญจขันธ์จะช่วยในเรื่องของการปวดประจำเดือน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือใครที่มีปัญหาอายุมากขึ้น หน้าตาผิวพรรณไม่ค่อยดีหย่อนคล้อย ดูแก่กว่าวัยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย รวมถึงคนที่ระบบในร่างกายของผู้หญิงไม่ปกติมีอาการปวดประจำเดือนจะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการผสมผสานศาสตร์ทั้งสมุนไพรไทยแล้วก็จีนเข้าไว้ด้วยกัน ในกรณีที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพวกนี้ อย่างเช่น การปวดท้องประจำเดือน หรือว่ามีริ้วรอยก่อนกว่าวัยเนี่ยสามารถรับประทานได้ไหมคะ
รับประทานได้ค่ะตัวนี้จะช่วยในการบำรุงร่างกายปรับสมดุลให้กับร่างกายค่ะ
ค่ะผู้หญิงที่ควรจะรับประทานเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ทานได้หมดเลยค่ะตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไปวัยรุ่นวัยทำงานวัยชรา วัยทองตรงนี้สามารถทานได้หมดเลยเพราะว่าตัวบีมิกเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็จะช่วยให้อารมณ์จากวัยทองที่มีอารมณ์แปรปรวนตัวนี้จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะวัยรุ่นที่บอกว่าเป็นวัยรุ่นนี่คือเราจะต้องวัดจากไหนคะถึงสามารถเริ่มรับประทานได้หมายความว่าต้องเริ่มมีประจำเดือนก่อนไหมหรือว่าต้องอายุน้อยกว่านั้นก็สามารถทานได้
น้อยกว่านั้นก็สามารถทานได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรไม่มีอันตรายใดๆค่ะ
อืมคือสามารถทานได้เลยเป็น
ใช่ค่ะ
เด็กผู้หญิงอยากจะดูแลตัวเองก็คือทานได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะไม่เป็นอันตรายได้มาตรฐานได้รับการยอมรับผ่านการตรวจสอบไหมคะอันนี้
ได้อย.ค่ะตัวนี้มีอย.ค่ะไม่มีอันตรายใดๆ
อืมนะคะการทานวิธีการรับประทานล่ะคะ
ในตัวบีมิกเนี่ยกล่องหนึ่งจะมีสิบแคปซูลวิธีรับประทานก็คือรับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้าค่ะต้องบอกเลยว่าบีมิกเนี่ยถ้าทานต่อเนื่องไปจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วย
อืม อืม
แต่ว่าจะไม่ได้ในไปเน้นเกี่ยวกับตรงนั้นโดยตรงค่ะ
ค่ะก็คือช่วยรักษารูปร่างหุ่นด้วยนะคะงั้นมาทางคุณสิริกรบ้างดีกว่าคุณสิริกรก็เป็นท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้ทาน
ใช่
บี Mix ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงมายังไงถึงมาเจอ บี Mix แล้วก็เลือกที่จะรับประทานล่ะคะ
เอ่อต้องขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็คือวันๆจะขลุกอยู่แต่หน้าคอม ก็ คือเห็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามของผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ยเยอะมาก แต่ เราก็แบบหาข้อมูลไปเรื่อยๆ คือก็อยากสวยนะคะ ผู้หญิงทุกคนก็อยากสวย จนได้รู้จักกับรุ่นพี่ ที่แบบหายไปนานแล้ว แล้วมาเจอกันก็เลยคุยให้ฟังว่าเออตอนเนี้ยเมย์อยากรับประทานอาหารพวกอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยเพื่อดูแลตัวเอง เพราะว่าช่วงเนี้ยเริ่มทำงานแล้วเมย์อยู่ในวัยทำงาน
อืม
พี่เขาก็แนะนำว่าเออเนี่ย พี่รู้จักสมุนไพรตัวนี้นะ จะลองไหมล่ะ เราก็ ก็ลองมาเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โอเค ก็ลองคุยกันหาข้อมูล พี่เขาค่อยๆอธิบายให้ฟังจนพี่เขาบอกว่า เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันส่งมาให้เธอ ลองกล่องหนึ่ง
ค่ะ
เราก็นับวันรอ จนผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาถึง ก็ คือก็ถามแล้วว่าต้องรับประทานยังไงแบบไหน
อืม
โอเค ก็รู้ก็วันแรกก็เริ่มลองเลย ทานข้าวเช้าเสร็จก่อนออกไปทำงาน คือการทำงานมันต้องรีบทุกวันค่ะ ก็คือแบบกินได้แค่นิดหน่อย นมน้ำขนม ก็แบบเออแค่นี้ก็ลองทานเข้าไปเม็ดแรก ก็มีความรู้สึกนะคะว่าวันนั้นทั้งวันคือแบบเออเรารู้สึกปลอดโปร่งขึ้นจากเมื่อคืนที่เรานอนน้อยเพราะว่าเราทำงานหนักเราก็รู้สึกสดชื่นสดชื่นขึ้นนะคะก็เลยแบบว่าเอ๊ะลุกคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราฟังข้อมูลมาเยอะก็เริ่มแบบทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบอาทิตย์
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าโอเคจากที่เราแบบมีความรู้สึกว่าเวลาเราคิดงานไม่ออกเราแบบเครียดปวดหัวมากเราก็แบบรู้สึกดีขึ้นคือผ่อนคลายขึ้นนอนหลับ
อืม ค่ะ
นอนหลับสนิทขึ้นค่ะจากที่แบบเวลานอนแล้วจะรู้สึกแบบสะดุ้งตื่นกลางคืนอะไรอย่างนี้แล้วก็เมย์เป็นคนที่จะปวดท้องน้อยเวลามีประจำเดือนซึ่งช่วงนั้นที่พี่เขาส่งมาเนี่ยแล้วช่วงที่เราทานเนี่ยเป็นช่วงที่ก่อนมีประจำเดือนแล้วก็ต่อเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันจากอาการหน่วงๆมันก็จะเริ่มไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากจนแบบเออมันมันช่วยได้นะเราก็รู้สึกแบบว่าไม่ได้ละโทรหาพี่เลยสั่งผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาเอาไว้เป็นอาหารเสริมต่อไปเพราะว่าวันหนึ่งเราก็กินข้าวมื้อหนึ่งก็หกสิบแปดสิบละก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเสริมดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปร่างกายเราจะเป็นยังไงในเมื่อเราทานตัวนี้เรารู้สึกดีเราก็น่าจะเอามาเป็นตัวเสริมของเรานะคะ
ก็คืออยากจะดูแลตัวเองเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนี้ทานต่อเนื่องมานานหรือยังคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
B-Mix
ก็ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วอะค่ะตอนนี้ก็เริ่มเผื่อแผ่ไปถึงคุณแม่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นี่เข้าวัยทองแล้วอะค่ะคือเราลองแล้วเรารู้สึกดีเรารู้สึกว่ามันโอเคเราก็อยากให้คนที่เรารักเขาสุขภาพดีไปด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะคือช่วงแรกที่ทานเนี่ยสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แรกก็จะเริ่มสังเกตตัวเองได้ละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ารู้สึกสบายขึ้นปลอดโปร่งขึ้น
ใช่ค่ะจากที่เคยนอนดึกๆนะคะขอบตาตรงเนี้ยจะคล้ำมากแต่แต่ช่วงเนี้ยคือเพิ่งจะเดือนนึงนะคะก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะเราไม่ต้องลงเครื่องสำอางให้แบบหนาขึ้นละแค่แบบแตะบางๆแล้วก็แบบสวยเลิศได้ทั้งวันแล้วค่ะ
อืม อืมนะคะก็ต้องทานอย่างต่อเนื่องต้องใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นในเรื่องของออกมาทางผิวพรรณนอกจากภายในเนี่ยอาจจะรู้สึกเร็วหน่อยนะไม่ปวดท้องประจำเดือนแต่ภายนอกล่ะคะที่จะส่งผลออกมาใช้เวลานานไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ภายนอกเนี่ยทานแค่กล่องเดียวก็รู้สึกแล้วนะคะ เพราะว่าจากคนที่เขาทานไปเนี่ยคือเขาบอกว่าทานเข้าไปเม็ดเดียวเนี่ยจากที่แบบตื่นนอนมาตอนกลางคืนเข้าห้องน้ำเราส่องกระจกดูจะเห็นขอบตาดำๆคล้ำๆพอทานเข้าไปพอลุกขึ้นมาเนี่ยคือมันไม่มีแล้ว
อืม
ขอบตาคล้ำๆตรงนั้นก็หายไป เขาก็บอกเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำไมมันเห็นผลไวมันต่างจากที่ท้องตลาดมีทั่วไปอะค่ะเขาก็เลยสั่งซื้อกันต่อเนื่อง
ค่ะมันเร็วขนาดนี้มันจะไม่อันตรายเหรอคะถามกันตรงๆนะเพราะว่าปกติแล้วอะไรที่มันใช้เร็วมันก็อาจจะคนบางคนจะกลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อศึกษาข้อมูลมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไงคะคุณสิริพรคิดว่า
เอ่อเพราะว่าในตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้เราก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจะมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย
อืม
ซึ่ง เอ่อมันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่แล้ว และร่างกายก็สามารถขับออกมาได้อย่างง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเหงื่อทางลมหายใจหรือว่าทางปัสสาวะอะไรพวกนี้ค่ะ คือแล้วยิ่งเรา การทานตอนเช้าเนี่ยร่างกายมันจะมีการเบิร์นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะช่วยขับส่วนเกินที่ร่างกายแบบไม่ต้องการแล้วออก
อืม
มันก็เลยเป็นการเสริมวันต่อวันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้ามันมีการสะสมเนี่ยมันก็จะเป็นอันตราย แต่ตัวนี้มันเป็นสมุนไพรอะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เป็นอันตรายถ้าเราจะสามารถรับประทานเสริมไปได้อย่างต่อเนื่องกันในระยะเวลาหลายๆเดือนเป็นเดือนเป็นปี
ค่ะแนะนำให้ทานต่อเนื่องค่ะแต่ว่าถ้าเกิดทานต่อเนื่องแล้วต้องการที่จะหยุดสามารถหยุดได้เลยนะคะไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะไม่ใช่เพราะว่าใช้ไปแล้วโอ้โหดูดีขึ้นมากเลยผิวพรรณพอหยุดกินปุ๊บเหี่ยวย่นกลับมาเหมือนเดิม่
ใช
ไม่อย่างนั้น
ค่ะ
ก็คือมันบำรุงมันก็คือดีไปแล้วล่ะนะคะแต่ว่าถ้าหยุดไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สวยขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงอยากจะดูดีอยู่ตลอดเวลาก็ควรจะ
ก็ต้องหมั่นดูแลใช
ต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
่
อ๋อนะคะนี่ก็คือ B-Mix นะคะผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าสำหรับสาวๆผู้หญิงโดยเฉพาะก็คือกล่องสีชมพูข้างหน้านี้นะคะมีทั้งหมดสิบเม็ดด้วยกันรับประทานก็คือแนะนำให้ทาน
หลังอาหารเช้าค่ะหนึ่งแคปซูล
หลังอาหารเช้าวันละหนึ่งแคปซูล
ใช่ค่ะ
นะคะแค่นั้นเองก็เรียบร้อยเลยสำหรับสาวๆนะคะทานได้เลยอย่างต่อเนื่องเอาละค่ะให้คุณสิริกรช่วยยืนยันความมั่นใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ B-Mix รวมถึงเชิญชวนคนที่สนใจอยากจะสวยแบบนี้อยู่เสมอค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จากการที่เมย์ได้ลองทานเองเนี่ย เมย์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็คือผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็ต้องคิดอยู่เสมอแหละค่ะว่าฉันอยากสวย ฉันอยากสวย ทำยังไงก็ได้ แต่ถ้าจะให้เราไปฉีดหรือว่าอะไรพวกนี้ก็เห็นอยู่ตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะว่าฉีดเข้าไปแล้วเป็นยังไง บางคนก็อันตรายถึงกับชีวิต แต่ตัวนี้เราแค่ทาน แล้วมันก็เป็นสมุนไพร สามารถขับออกได้ ไม่มีสารตกค้างอยู่ภายในอะค่ะ ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็หมั่นดูแลตัวเองเยอะๆ จะได้สวยนานๆนะคะ
ค่ะและสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคุณจันประภาฝากนิดนึงละกันสำหรับสาวๆโดยเฉพาะที่อยากจะหันมาสนใจดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองค่ะ
ค่ะก็ภายในของผู้หญิงนะคะเราไม่ต้องรอให้อาการแสดงออกมาค่ะว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างเพราะว่าการที่แสดงออกมาแล้วมันหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้แล้วมันเป็นค่อนข้างที่จะหนักแล้วในตอนนั้นที่ก็คือต้องไปรักษาอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่มีอาการอะไรเราสามารถที่จะบำรุงไว้ก่อนได้อย่ารอให้มีอาการก่อนถึงจะค่อยไปรักษาค่ะ
ค่ะเอาละค่ะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะโดยเฉพาะคุณสาวๆนะคะก็เริ่มต้นดูแลตัวเองได้เลยหรือว่าคนที่มีอายุแล้ววัยใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองนะคะหรือว่าสูงวัยก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับคุณนะคะในเรื่องของการดูแลตัวคุณเองแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวคุณเองโดยเฉพาะสาวๆกับผลิตภัณฑ์ B-Mix นะคะวันนี้เอามาฝากกันกล่องสีชมพูด้านหน้านี้นะคะราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสมาชิกจะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ ขายปลีกทั่วไปแปดร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ปกติทั่วไป แปดร้อย บาท ถ้าเป็นสมาชิก
ใช่
Joy and Coin นะคะ เหลือ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วก็มี พี วี คะแนนด้วย
พี วี จะมี ยี่สิบ พี วี ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ใครอยากที่จะซื้อในราคาพิเศษขนาดนี้นะคะ รวมถึงมีคะแนนที่สามารถต่อยอดเกิดธุรกิจได้ด้วยก็แนะนำเลยกับผลิตภัณฑ์ B-Mix นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่ง แล้วก็ต้องขออนุญาตส่งคุณสิริกรศรีล่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
และช่วงหน้าค่ะ มาเอาใจหนุ่มๆกันบ้าง เพราะยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ชายจะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็จะมาช่วยแก้ได้ยังไงบ้าง กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี ไม นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ